สวัสดีสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วน้อง คลิปดักหนูเฮา ใส่ไปแล้ว สามสี่หลัง กำลังสิใส่หาหมกใส่อีก นี่ครับผมห้อยหนูใหม่ๆเลย กลับมาหมายเก่าอีกแล้วครับผม ม่มุมไม้นี่ดอก ห้อยหนูเพียบเลย ลุย หมายเก่าเฮาเนี่ยล่ะ หมองอื่นบ่มีหมองดักแล้ว ว่าเมื่อยพี่น้อง ใส่บักย่างหลาย ยี่สิบกว่าหลังเลยครับ มีหมายเดียวเนี่ยแหละสุดท้ายแล้ว ที่ มีหมองดักหนู ยายใส่มาทั่วทีบ ยี่สิบกว่าหลังครับผมทั้งไห้นั่น กับมุมบุญ ฮ้อน เพิ่นไก่ที่มาเฮ็ดหน้าเหรอ เพียโอ้ยมันเลียน เพียบเลยตัวนี้ ไปครับผมเจอกันมื้อเช้า เมื่อย จังหลงกลับเจ้าของจังใส่ใส่เลยคุณน่ะ มีห้อยหนูขวัดเต็มอยู่ หนูขวัดหากินเต็มอยู่ เฮ้มันเลียนออกมาจากปองใดเนาะ เพียบเลย คุณน่ะ สวัสดีสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ได้เวลา มาลุ้นกันแล้ว กับดักเขา น่าจะยี่สิบครับ กลับมาใส่หมายนี่คือเก่า มีหม่องใส่หรอ หนูก็สิเหลือแต่อยู่แถวนี้แหละ ไฟจังหน่อยกัน โอ้ยดีด ดีดบ่ถือครับผม หนูซิ่งแท้ เออ หนูซิ่งเข่า โอ้ย กินจนเหี้ยเหมือดกับบ่ดีด ดูพี่น้อง หนูซิ่งหลาย นี่แมนบ่ นี่ห้อยเก่าจ้ะนี่ บ่ดีดครับผม แค่มาเยื่อมาให้หนูซิ่งกินบ่นี่ มึง ดูห้อยหนูซิ่งเลยพี่น้อง หนูใหญ่เหมือนว่าให้นี่ เฮ็ดใหม่เหมือนแรง กลับดี โอ้ยกลับอยู่จังดี หนูซิ่งดีด <laughs> หนูซิ่งนะครับพี่น้องสิ โอ้ย เป็นจังสี่เนาะ เมืองดีดไว้คู่หลัง เออมาเถียครับ พี่น้อง หนูซิ่งตาสวาด เมือง ดีดหมดเลย โอ้ เฮ้ยหลังนี่หนูไง หนูไงครับผมนี่ ต้องเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ นี่ครับผมไซส์สวย เออต้องสีนะไหม โอ้โหพี่น้องครับ อ้วนตึ๊บหนูไม้นี่ไม่ต้องห่วงเลย ถึงมีแต่หนูซิ่งไปเลยจังไหน ต้องมีรุ่นนี้นะได้ไหม หนึ่งแต้ม มาแล้วครับผม มา พยายามของแก่กันไปบักหลายเลยอยู่นี่ ให้บักหลายหลังเพราะว่าหวยหลาย โอ้ยบดีด หนูซิ่งเหรียญแล้ว โอ้โดนหนูน้อยครับพี่น้อง อืม เอาคือเก้าละ อย่างที่สอง โดนลูกมัน ฮ่าหลังนี่บ่ดีด ไม่กินเข่าวจนว่าบ่ดีด เบิ่งพี่น้องมันออกมันเข่าไหม หวยมัน นี่ก็บ่เอา นี่ก็บ่เอา หนูหน่อย หลังนี้ไม่เอา ดีดหลายหลัง ดีดบักจ้างหลายเลย นี่แต่หนูซิง หันเลียนไปว่าหันหนูซิง โอ้ มาสั่งแต่เนาะ เออ ดีดเบิดเอาโลดพี่น้อง บ่ถือ อ่ะ เดี๋ยวมาสองแล้วล่ะ ลุยต่อครับผม อีก สี่หลัง เออหนูซิงเข่าเยื่อคักเถอะ บ่พลาดดอกพี่น้องมาใหม่นี่ ห้อยหนูอย่างนอนเข่านี่ เฮ็ดไม่เหมือนแรง โอ้ กินจนว่าเข่า กินเข่าจนว่า กลับกับบดีด เบิ่งมันขุดใหม่ เบิ่งขุด มาขุดใหม่ รอยขุดใหม่ๆเฮ้ยกลับหาย กลับหายแบบนี้โอ้ย บ่ถือเสย พี่น้อง เดี๋ยว เล่นมันไหม เอาโดนอีกครับผมนี่ เป็นไงครับพี่น้องสวยเลยไซส์นี้ แจ๋วใส่เดียวกันก็เหมือนกี้เลย <laughs> หลังสุดท้ายพอดีเลย พี่น้องอุ้ยอุ่นๆอยู่ ไม่หันนี่ตัวนี้ โดนไม่หันนี่ สวย ว่าสิเหลือจะใส่นี่แหละพี่น้องหนูอยู่นี่ ใส่กำลัง ที่เป็นบักแผง สามแต้มพอ ไม่เอาเยอะ เอาวันละแค่นี้ครับ ไม้นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว มือแรงเอา เอากลับมาหาใส่เพิ่มอีกพี่น้อง หนูแต่ว่าหนูซิงมันหลาย กลับดีดเกือบโซลังเอาโลด หนูใหญ่เข่ากันสิล่ะ สวยเลยครับผมพี่น้อง อ่ะ สรุปผลงานกันครับ พวกหนูใส่เดียวกันเลยพี่น้อง ตัวงามเลยครับนี่ว่าขี้ไล่เลยพี่น้องครับมึง เนี่ยสองตัวนี่ ใส่นี่เลยใส่เดียวกันเลย มันยางคักเลยบอกเลยครับหนูอยู่นี่ อาหารมันสมบูรณ์มืดแนวกิน รุ่นนี้ยังมีเสยป้าดหนานี่ไหม หนูแพรบักย่างคักเพราะว่าอาหารบืดครับ เอาจังไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจหน่อยนะพี่น้อง <laughs> ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติคือเก่าเลยพี่น้องครับช่องช่องคนอีสานบ้านเฮาครับหาอยู่หากินนี่สิล่ะ ฝากกดติดตามไว้น้ำแน่ ถึง YouTube แล้วกับ Facebook เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ่ต้องห่วง ใส่อยู่นี่ละใส่จนมันหมดพุ่นละ พี่น้องเจ้าของเพิ่นบอกให้ใส่ออกให้มันหมด ก่อนเพิ่นสิมาไถ วานเข่าอีกจักหน่อยนี่ ก็สิได้เซาดักแล้วล่ะเพราะว่าบ่มีหมายใส่แล้วพี่น้องครับหาหมายบ่ได้ละไป ขอบคุณครับผม สุดยอด